ในหนังเอวีเนี่ยคุณหมอ
ค่ะ
ที่นางเอกเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ถึงจุดสุดยอดแบบรัว ๆเร็ว
อืมอืม
ๆถี่ ๆแรง
อืมน้ำแบบพุ่งออกมาขนาดนั้นโอ้โฮ
ๆ อืม ค่ะ
ว้าวมาก ใช่ไหมคะ แต่ว่าในชีวิตจริง
<chuckles>
มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นค่ะทุกคน
ผมอยากรู้มานานมากเลยว่า เขาเนี่ยใช้ยาปลุกเซ็กซ์กันหรือเปล่า?
อืม ในเรื่องของการปลุกเซ็กซ์ ยาปลุกเซ็กซ์ไหม อันนี้หมอไม่แน่ใจเลยจริงๆว่าเขามีให้หรือเปล่า แต่ว่าบางทีมันเป็นการแสดงอะค่ะ แสดงให้แบบ
ค่ะ
ได้อารมณ์ถึงเร็วถึงแรงนะคะในชีวิต
มันไหนจะมีการตัดต่อ
อา
มีการใส่เสียง ใส่ซาวนด์อะไรอีก
ใช่
อืม
ใด ๆ นะ เออ เพื่อให้ดูน่าสนใจหรือดูแบบว่า โอ้โฮ ว้าวมาก ใช่ไหมคะ แต่ว่าในชีวิตจริง
<chuckles>
มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นค่ะทุกคนเนาะ ถึงบางทีเนี่ยเราเห็นว่า
ค่ะ
เอ๊ะ ผู้หญิงใน เอ วี อะ เวลาเสร็จอะเขาต้องมี เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเป็น squirt เนาะ มีการเหมือนเป็นแบบเหมือนน้ำแบบพุ่งออกมาขนาดนั้น
อืม ค่ะ
แต่ว่าในชีวิตจริงอะค่ะ อืม อาจจะไม่ได้ ผู้หญิงทุกคนอาจจะไม่ได้ถึงจุดสุดยอดแบบนั้นนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่เสร็จนะคะ
ค่ะ
เออ เขาอาจจะมีวิธีการเสร็จที่แตกต่างกันนะคะ เราอาจจะไม่ต้องสงสัยว่า เอ๊ะทำไมคู่ของเรามันไม่มีแบบน้ำพุ่งออกมาอย่างนั้นนะคะ
อืม <chuckles>
เออ ซึ่ง
ค่ะ
มันก็เป็นปกติค่ะ ที่อาจจะไม่มีก็ได้หรือมีก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าเอามาเทียบเป็นมาตรฐานแล้วกันหมอว่านะคะ
อือๆ
เพราะว่ามันอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ ก็ดูให้แบบว่า เออ สนุกได้อารมณ์นะคะ ประมาณนั้นเนาะ
ค่ะ
มากดีกว่านะ
<chuckles>
หรือว่าท่าทางอะไรที่มันดูแบบ
ค่ะ
โอ้โฮ ดูท่าทางที่มันดูอันตราย ก็ไม่ต้องไปลอกเลียนเขานะ
เออ
มันอาจจะทำให้เราและคู่ของเราบาดเจ็บได้นะคะ
ค่ะ ๆ
หมอว่าค่ะ
<chuckles>
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร